สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมแมวใหญ่ วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อการใช้ SUMIF นะครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้ SUMIF ในรูปแบบง่ายๆนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเรามีตารางตรงนี้นะครับ ตารางข้อมูลอยู่ตรงนี้ เราต้องการที่จะทราบว่าจำนวนหน่วยนะครับ คือชิ้นนะครับ กับกิโลกรัมนะครับ จากตารางนี้นะครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ แบบนี้นะเราสามารถใช้ SUMIF ไปช่วยได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ key เท่ากับ SUMIF เข้าไปนะครับ เท่ากับนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ SUMIF แล้วก็ตามด้วยวงเล็บเปิด เงื่อนไขคืออะไรให้ไปครอบช่วงของนั้นช่วงของเงื่อนไขนั้นก่อนเสมอนะครับ เงื่อนไขคือหน่วยนะครับ หลักมันมีแบบนี้นะครับ เงื่อนไขคืออะไรนะครับ ก็คือหน่วยก็ไปครอบช่วงของหน่วยก่อนนะครับ ช่วงมันก็คือตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่เครื่องหมาย string หรือดอลลาร์ล็อกไว้โดยการกดปุ่ม F4 นะครับ แต่ถ้าไม่ได้กดตรงนี้หลุดไปก่อนนะครับ ก็กลับมาทำทีหลังได้นะครับ ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ ติ๊กไปที่ตรงนี้นะครับ เงื่อนไขก็คือชิ้นนั่นเองนะครับ PC ย่อมาจากชิ้นนั่นเองนะครับ ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ หาผลรวมก็มาครอบตรงนี้นะครับ ผลรวมเราจะหาเอาไว้ท้ายสุดเสมอนะครับสำหรับฟังก์ชัน SUMIF กดปุ่ม F4 หรือ F4 นะครับ กด Enter นะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่นี้ซ้ำนะครับ เราก็ Copy ลงมาตรงนี้นะครับ ก็จะได้สูตรที่ถูกต้องนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องด้วยเช่นกันนะครับ สูตรก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ สูตรก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชัน SUMIF ก็เป็นฟังก์ชันที่ใช้บ่อยนะครับ ใช้บ่อยมากที่สุดฟังก์ชันหนึ่งในการใช้งาน Excel เราก็ต้องศึกษาไว้ให้ดีนะครับสำหรับท่านที่เริ่มต้นนะครับ ที่จะเรียนรู้ Excel ในระดับที่ยากหรือว่าสลับซับซ้อนยิ่งๆขึ้นไปนะครับจำเป็นจะต้องเรียนรู้ฟังก์ชันเหล่านี้นะครับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างง่าย ๆนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ต้องศึกษาไว้ให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ